ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil โฟร์ นะฮะ วันนี้เราก็กลับมากับ ความที่แบบว่ากระตุกน้อยกว่าเดิมนะฮะ โอเค สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ เราก็ไปลุยกับ part สองเลยกันเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเคลียร์
ต่อต่อต่อไป
เดี๋ยวเราจะเคลียร์ unit ที่นี่ให้หมดก่อน โอเค ฮัลโหล เราจะไม่พยเราทุย
ต่อต่อต่อไป
เราจะพยายามไม่ให้มันเปลืองกระสุนมากนะฮะ อุ้ย โดนเลย ไม่น่าพูดมากเลย ชุบฟันหน้า เตะเขาให้ เหมือนจะยังไม่มีใครแตกตื่นนะ ตาย ตาย มันจะยังไม่มีใครแตกตื่นนะ โอเค โอ้โห ไม่ดับของอะไรกูเลย คุ้มกับการที่กูเสียเลือดเสียกระสุนมาหนึ่งนัดไหมเนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะ เราก็เดินออกไปเซฮัลโหล มันฟันมาแล้วถอยวิ่งเข้าไปฟันหน้า ฟันหน้า เตะ เตะเสร็จแล้วลงไปฟันต่อนะ เป็นเป็นเทคนิคการ เป็นเทคนิคการ การ การประหยัดกระสุนแบบรูปแบบหนึ่งนะ นั่นก็คือรอให้ monster ตัวนั้นทุยคนละเกมคนละเกม
ต่อต่อต่อไป
รอให้ unit หรือซอมบี้ตัวนั้นนะฮะ ฟันทำ damage เราก่อน ไม่ถึงก็แบบโดนตัวนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะฮะ ฮัลโหล เฮ้ย มานี่ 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 นี่นะ รอให้มันทิ่มเราอย่างนี้ แล้วเราก็ถอยหลังหลบนะฮะ แล้วเราก็เดินไป เพื่อที่จะฟันหน้ามันนะฮะ ฟันให้มันติด stun นะฮะ เพื่อที่เราจะเตะให้มันล้ม แล้วก็ให้มันนอนอยู่งี้ แล้วเราก็ก้มลงไปฟันต่อนะฮะ เฮ้ย ฟันหน้า เตะ ฟัน นั่นแหละ เรียบร้อย โอ้ ไม่ยาก อะไร อันนี้มันต้องเสียกระสุนน่ะ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา กูวิ่งเข้าไป ฟันหน้า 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 ฟัน นะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยว ถ้าคนที่ว่าแบบ เออ รู้จักกับผมอะไรเงี้ยนะ หรือคนในครอบครัวอะไรเงี้ย แบบมาแซวเล่นอะไรเงี้ย โอ้ ไอ้บ้า แบบยังไง มึงเล่นเคลียร์จบมารอบนึงแล้ว มึงยังจะมาเล่นอีกอะไรประมาณนั้นนะ เคยโดนล้ออยู่พักหนึ่งนะ ว่ามึงบ้าเปล่าพูดคนเดียวนะ ก็ ก็เลย เพื่อไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นผมก็เลย หาเวลาว่าง หรือว่าเวลา
ต่อต่อต่อไป
เวลาที่อยู่ อยู่คนเดียวนะ โอเค ก็การจบมาเมื่อกี้นะฮะก็บอกประมาณว่าให้ยิงเหรียญไอเหรียญสีเนี่ย ให้ ยิงไอเหรียญสีอย่างเงี้ย นะฮะ ยิงให้ครบสิบห้า ยิงให้ครบสิบห้าเหรียญนะฮะแล้วเราจะได้ปืนฟรีหนึ่งอัน ได้ปืนฟรีแล้วไงฮะได้ปืนฟรีผมก็ไม่ใช้ฮะ ผมจะเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาอัปเกรดไอ้ส่วน ส่วนในปืนที่มีอยู่นะ ฟันให้โดนดิเออ ยิงโดนง่ายนะ นี่ก็เล็งยากไปนะ
ยิงโดนง่ายนะ
โอ้ ตาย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  แล้วเราจะมาฟาร์มของกันนะ ตอนนี้ก็ unit ก็ตายไปหมดแล้วทุกตัวนะโอเค อันนี้ผมใช้อ่าคีย์บอร์ดเล่นหมดเลยนะฮะ เซตปุ่มใหม่อะไรใหม่ ยังไม่มีงบซื้อจอยนะฮะ ซื้อจอยมาเล่นเมื่อไหร่ก็ ตอนนั้นแหละ เออก็ตอนนั้นก็เออตอนนั้น
ต่อต่อต่อไป
โอเค ไหนดูซิ มีเพชรอีกหนึ่งอัน thank you ข้างบนมีอะไรวะ ตรงนี้มีอะไร กระสุนแฮนด์กระสุนเรดฮอคมั้ง ใช่ป่ะไม่ได้อ่านเมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค กล่องนี้มีอะไร ปึ๊บ มีเงิน thank you เงินอีก อ่ะ thank you มีเพชรใช่ไหมเพชรใช่ไหมบอกกูดิใช่ไหมใช่ตัดแหละ thank you เออลืมเลยตรงนี้ก็มี เอ้ยทำไมคนนี้กูเล็งแม่นวะ เออ ทุกทีทุกทีผมยังไม่โดนเลยนะเดี๋ยวกดแมปดูก่อนนะ ตรงนี้ยังมีเหรียญอยู่ไหมก็ไม่มีแล้วนะโอเคเดี๋ยวจะมีอยู่ตรงนี้อีกนะบานเลย <laughs> โอเค เรามาทำภารกิจของเราต่อนะผมบอกไปยังว่าในคลิปที่แล้วอะ <laughs> ภารกิจของลีออน เอส เคนเนดีของเรา นะฮะ โอเคดันตู้ออกไป ลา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  เออคุณผู้ชมเคยไหมฮะ เวลาที่แบบจะแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบ เราไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าเราเป็นคนแกล้งอะคือผมมีวิธีอย่างนี้ผมอะเคยแบบเข้าไปตบเพื่อนฮะตบตบเกียร์อะตบแป๊ะแล้วผมก็หันหลังมาแล้วบอก ลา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  คือทำเนียนอะไรอะไรประมาณนั้นนะถามว่าไอ้ลาลานี่มาจากไหนก็มาจากอ่าไม่บอกดีกว่า
ต่อต่อต่อไป
โอเคตรงนี้ผมต้องกดคีย์บอร์ดรัวๆนะ เพื่อที่จะอยู่รอด โอเค โอ้ย เมื่อกี้เกือบไม่รอด เวลาผมกดปุ่มอะไรพวกนี้นะ ผมจะแบบ จะแบบแบบ
ต่อต่อต่อไป
เสียงมันอยู่แถวเนี้ย หลอนอะ เสียงมันเหมือน เหมือนอยู่ เหมือน เหมือนจะอยู่แถวนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่อยู่
ต่อต่อต่อไป
อย่าแกล้งกันอย่างนี้สิโรบิน มันไม่ดีเลยนะตัวเธอ ฮัลโหล เพชรจ๋า ลงมาเถอะ This is what is it? This is a bag. Bag เหี้ยอะไร Bag ที่ไหนนี่มัน แบท
ต่อต่อต่อไป
โอเค เรากลับมากันต่อดีกว่านะฮะ ไป เห็นนั่นไหมฮะ มันจะถือระเบิดอยู่ใช่ไหมฮะ ให้เรายิงไปที่ระเบิดนะ อ้าว เฮ้ย มันไม่เห็นวะครับ นั่นแหละ อาศัยความมั่วเอานะฮะ โอ้ เอ้ย เกือบโดนแล้ว อีกนิดหนึ่ง ไม่โดนสักทีนะ ฉันเข้าไปใกล้กว่านี้ โอ้ย รีโหลดก่อน นี่เปลืองกระสุนฟรีเลยนะ ดูสิ ของมีอยู่แค่เนี้ย ไอ้บ้า เคยเห็นเปล่า ยิงระเบิดแบบหนึ่งแม็กอะ หนึ่งลูกหนึ่งแม็กอะไรเงี้ย เมื่อกี้ก็น่าจะโดนนะ แต่ก็ไม่โดน
ต่อต่อต่อไป
ไอ้บ้าเอ้ย อ้าย เหนื่อยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาคัดตรงที่ว่าป่าได้แหละ ยิงได้แล้วนะ ไอ้บ้า ไม่ทัน
ยิงได้แล้วน่ะ ไอ้บ้า ไม่ทัน
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนหรอก
กูกลับคำแบบ แม่งโดนเต็มเต็มตีนเลย เย็ดเด้ ทำไมทำไมมึงปาแม่น บอกที ไอ้ซาดกูยิงหนัก ไม่โดน อืม เป็นไง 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 ปามา ปามา ปะ ไอ้บ้า กูเปลืองกระสุนกับมึงนะเนี่ย ฮะ กระสุนกูน้อยลงทุกที ฮะ กระสุนกูน้อยลงเพราะมึงนะเนี่ย จุ่ม โอ้โห กูไม่เห็นกันนึกว่าพะแนงหมู ไอ้ซาด เกือบเหยียบแล้ว เฮ้ย มายันไหน มายันนี่นะ เล็งสูงๆไว้ฮะ อุ๊ยจ่อ ว้าว หนนี้รัดเดียวผ่านครับ กี้ไม่เห็นนะ อ้าว กูคิดไปเองว่ะ
ต่อต่อต่อไป
ก็ไม่ ไม่เผ็ดอีกอะ ไปไปไป ไม่ทันมันเว้ย ไม่คิดจะปาปาติดปาติดประตู
ต่อต่อต่อไป
ปาติดปาติดประตูมั่งเหรอ ฮะ ระเบิดสิ ระเบิดสิ เออ โอ้ย ไอ้บ้าไอ้พวกเวร จัดการยากเย็นจริง โอ้ เฮ้ย เสียงมาจากทางไหนวะอยู่ในนี้นี่กูหลอนเลยนะจริงๆมีร้องอ่ะถ้าอยู่ในเนี้ยเสียงแม่งเสียงแบบปึกปึกคืออะไรอ่ะมันคืออะไร บอกคอยที่เฮ้ย เอ้ยโอ้ย อ่าจำเมื่อกี้ได้ป่ะ ไอเพชรที่เราเก็บเอ้ยไม่ใช่เพชรดิ อ่า แจกัน หรือ ที่ชงชาอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ จำได้ไหมฮะอ่ะฮะแล้วเมื่อกี้ที่ผมยิงรังนกเมื่อกี้นี้ก็ได้ไอ้เจ้านี่มาสามารถเอาไปคอมไบกับ ไอ้ตะเกียงนี่นะฮะ นี่ สวยงามวิบวับวุบวิบ ปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บนะฮะ ถ้าเราเอาไปขายเลยเนี่ย มันจะได้ราคาที่มันจะได้ราคาของมันนะฮะแต่ถ้าเกิดแล้วว่าเราเพิ่มเพชรเข้าไปเนี่ยจะทำให้ราคาเนี่ยสูงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันคุ้มกับการรอคอยในการเก็บมันนะฮะ กูรำคาญประตูที่มีกุญแจล็อกที่สุด กูฟันอะไรไม่เคยโดนเลยไม่น่าฟันผู้หญิงยังฟันไม่ได้เออ
ต่อต่อต่อไป
อย่าไปสนใจกับสิ่งที่เห็นเมื่อกี้นะ สิ่งที่ได้ยินเมื่อกี้นี้มัน น่าอับอายเช่นดีนะจะเซฟทำไม โอ้โห โอ้โห โอ้โหยา น่ากลัวจุงเบยอะ เดี๋ยวจบ chapter แรกก็ต้องขอหยุดไว้ก่อนนะ ก็ตามนั้นแหละนะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เหรอ เสียงนี่เหรอ มาจากตู้นี่เหรอ เออว่ะ หยุด หยุด สัตว์เปิดกระสุนมาเปล่า หรือไม่ ถ้าเกิดว่าจบ chapter นี้ก็อาจจะเล่นอีกหน่อยนะ ให้วิดีโอมันยาวนิดนึง โอเค ป๊อก เฮ้ยเจ้า อ้าว ใครวะ ใครวะ อะไรเนี่ย โอ้โห
Ah,
อ่า
rough, don't you think? <clears throat> Ah, you're not like them?
No. You?
<clears throat> <sighs> Okay, I have only one very important question. Do you got a smoke?
Got gum.
เอาแล้ว เอาแล้ว อื้อหือมันกำลังคุยกันดูดีๆ โดนอีกแล้ว อ่า เจ้าตัวนี้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะ อุ้ย โดนจับตีน โอ้โห เดี๋ยว คือมึงลุกตอนไหน กูยังไม่เข้าใจบอกกูที คือมึงลุกตอนไหน เอานี่จบ chapter แล้วเหรอ เอากูก็ลืม อ่ะ ไม่เป็นไร จบก็จบ จบก็จบ จบก็จบ